สวัสดีครับ พบกับผมช่องไพชงสเด็จนะครับ วันนี้ก็ เอาแม่สาวน้อยเข้าหากับ น้องนำโชคนะครับ เล่นน้ำด้วยกันนะครับ ถูด้วยกันรักกันมากนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ เขาคึงกันอยู่นะครับ
ดูกัน เอามวนด้วยครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้สักดอกเลยนะครับ ก็หลายวันแล้วนะครับ แต่น้องทั้งสองเชือกก็ รู้สึกว่าจะรักกันชอบกันมากนะครับ
ไปไปไป ไปสู้ไป สู้จอยสู้ สู้ไป
มันใช้มีแต่บัน
สู้สู้
ตัวนำโชคก็
สู้จอยสู้
แรงเยอะตัวใหญ่ด้วยนะครับ <laughs> ดู แม่สาวน้อยกระเด็นออกมาเลยนะครับ
ติดตอนนั้น พอปลาเนี่ย
เข้าป่าเลยนะครับ
โอ้ย ถอยถอยจอยถอย ลงเลย
อยู่น้ำมัน
จะเล่นไหมเล่นอ่อยไหม เก็บเอา เอา เอ๊ะ
ทำไมกินน้ำ
มันจะขึ้นจะขึ้นก็ยังไม่ขึ้นสักทีนะครับ
เอ้า บวกไงมือออกแค่
ฮะ
มือต่อไม้นี่ออก
<laughs> กลางวันให้กินอ้อยเยอะก็ ร้อนนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เริ่มจะ เป็นบัวอีกแล้วนะครับ
ลามใจกันคือจะออกว่าหักนี่
ตอไม้ก็เริ่มจะออกอีกแล้วนะครับนี่
เอาชู
ออกไม้ตายแล้วว่าถึง
กินด้วยถูไปด้วยนะครับ
มันบุกคึกเลยบ่ถูกันก็ถูเนาะ
ยังไม่คึกนะครับ
คนถูกันไปนี่ละมึงเนาะ เงียนมึงซะเนาะอาจ
แต่ที่รู้ๆก็คือ
คนบายกันซื่อๆ
รักกันมากแล้วนะครับ
จับอัดรางชูซ้ำนี่มันคือบ่ว่ะ
บายซ้ำนั่นเสียเงินเนาะอาจ นี่ เส้นใน ยัดดักมันแค่นี้มันเสียเงิน มันเล่นบ่ได้ปล่อยใส่ไว้ห่อนๆ เนาะ มันจะเอาดีบ่ มันห่อนบ่ได้ปล่อยใส่
พอค่ำมาก็เริ่มถูกันแล้วนะครับนั่น
เป็นคนชนลังใจ
ถูซ้ายถูขวาแล้วนะครับ
ชอบกินน้ำแล้วกู
เอา พอเลยถูแล้วหนีแล้วอัด
เดี๋ยวยกขาจ้อยเดี๋ยว ไปดิ
โอ้ยหนีไปเถอะ เดี๋ยวคือไข่น้องกันเลยนะ
ชูจ้อยชู
อันนี้ดิ ต้องร่างยากเลย
ไม่มีต้นไม้ให้ถูก็ถู สองเชือกก็ถูด้วยกันนะครับ
ดำเป็นสีเลย
เออร้อนเลย
ให้เขารักกันชอบกันนะครับรักกันมากเลยนะครับแต่ก็ยัง
ตกนี้แบบนี้
ตัวผู้ยังไม่คึกนะครับน้องนำโชคยังไม่คึกนะครับ
มีอย่างมันเป่า
อ้อยก็บำรุงไปเยอะแล้วนะครับกล้วยก็เยอะครับ การก็ยังไม่คึกเลยนะครับ
เล่นหาเป็นตาปอด
เดี๋ยวก็ไปกลางเป็นตั้งแต่พุ่นจากโมง9 โมง 10 โมงก็ไปแล้ว กลับมาอีกเทื่อพุ่น อัน กลับมาบ่าย 2กลับมาเอาหน้ากากที่กัน พอดีกินข้าวแล้วก็ไปต่อแล้วกลับมาอีกมื้อ 4 โมงถอยจ้อยถอย ถอยไปละไปถอยไป ถอยไปละไป ถอยไป อ๋อถูไปถู
เอ๊ะมันก็ใช่ต้มเลย
เอาจ้ะครับ
เอ้ยวันนี้อยู่แล้ว จะเป็นนะ
กระเด็นกระโดนเลยนะครับ
เราจะถูเรื่องเขาแล้วเนาะถู
นำโชคถูเลงด้วยนะครับนี่
เอาจ้อยเอา
ไม่ถูเฉยๆนะครับ
ถอยละถอย
จะไล่พ่อควานอีกต่างหากนะครับ
ถอยไปไป เฮ้ย ถอยไปไปเร็ว ถูละ
เห็นไหม
ถูจ้อยถูไปถู
อันนี้เขากำลังมีความสุขกับ
เดี๋ยวไปจ้อยถูไป
แม่สาวน้อยนะครับโอ้ควานเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับ
กำลังห่วงนี่เขา ดูจอยดูไป
โอ้โห ที่ใกล้พ้นล้นๆนี่ตัว
ถูจอยถู ถูถอย
นี่จะได้หนีแล้ว
ถอยถูไป ถูไป
หนีไปหนีเลย
ถูจอยถู
ไอ้ที่ล้นนี่
ก็เล่นน้ำด้วยกันนะครับนน กลางวันจะเล่นตกโคลนนะครับเล่นตมนะครับ กลางวันก็จะร้อนนะครับ เนื้อหนังมังสาเหมือนกันเลยนะครับนั่น <laughs> กระโดดเลยนะครับ
เอาจอยฮะยิง โอ้
นี่ก็ไม่ละ
ถ้าเขาคึกก็น่าจะขึ้นได้นะครับ
นี่แล้วนี่แล้ว
ไล่พ่อควานเลยนะครับ
เขาเคยแล้วเขาชนะ
เอา ตามเขา
จอยจอยฮะ
ทำนี่ละอุ้ยล่างหลายดอก
เออเนาะไปตาลามนี่ได้อยู่นี่เอาถั่วมาใส่
ล่ามใช่
เอาจอยเอาเบ็ด
มาขึ้นเนาะโอ้อะไร ไปหากัน
เอาจอยถอยเบิ้ง
เจ้านี้
จอยถอย
จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
เจ้านี้ละอาจ กินยากินเป็นตะนาย
เอา
ดับแนวยาหมด
เอาโจว่ามันกินอะไรเนี่ยถอยจอย
กินหญ้าก็เยอะนะครับ
กินอยู่ไส
ถึง
หญ้านี่ก็
เอาเก็บเอา
ไล่น้องอาร์ตแล้วนะครับ
ยาของตัวนี้นู่นยา
ยังไม่คึกนะครับนี่ ถ้าคึกก็น่าจะได้นะครับ พอรักกันแล้วนะครับ
เอาจอย
นี่อาจ
ถูกไหม
ตามไม่ อย่าเหม็นกลับไปใช้อยู่
ไปกันไปกินยาไป
นี่มันจะมากินบ่
เฮ้ยมวยมวย มวยเว้ยนะ
มาเล่นยังมัน
บอยฮะ
ห้ามปล่อยไปนำกำเลยอาจ
เก็บเอาจอยเก็บเอา
ลงเดือนไปบนทีหนึ่ง
บอยเก็บเอาเก็บ
ได้ลูกแค่
เอานี่เขา
เนาะ
นี่
ไปโปรยใส่ธงแล้ว
ปล่อยใช้ คนใดบ่มี คนเนาะคือ หาหลายๆอย่าง
ก็หาหญ้าให้เขา
มันเอาห่วงขึ้นมา โอ้กำลังมาถือกันอยู่เนาะ คนนั้นก็ถือกันอย่างที่เราส้นคนโคลมเลยขึ้นตัก มันมาให้เสื่องนะ โอ้ต่างนั้นบ่ได้อยู่ มันให้เสื่องดีมัน มันบ่หาเฮ็ดแล้วนี่เนาะ
ตัวผู้ ตัวผู้มันบ่คึกเนาะ
มันคึกมันเอาเลย
ตัวแม่ก็ทาให้แล้วนะ
นี่เดี๋ยวสิลามไว้ตอนพยายามมันคึกเนาะ อาจ
เป็นตามัดอยู่ปล่อยมันเขามาเอาตัวแม่ไปฟังผุนมันรอหานกระโดดมา
มัดจังได้
รอตัวผู้คึกอย่างเดียวนะครับช่วงนี้
กระโดดมาข้าเบิ่ง
ถ้ามันคึกก่อนค่อยลามใส่ ลามใส่ยำเด็ด คนกองเซิงได้ละมันคึก คนที่เฮ็ดกองได้ ต้องกินได้ละ
เดือนนี้ไม่คึกเดือนหน้ามันก็ต้องคึกอะ
มันต้องคึกไปเรื่อยๆทำเว้นแต่บ่ลามใส่อาจคือสิเล่นดีว่ะ
โอ้ยยังเว้นร้อน
เฮ้ยเล่นตัวตัว บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเรียนที่ต้นตัว
รู้จัก
ยกเขาแล้ว เล่นได้อยู่ น้อยกว่ากันหลายเนาะ
คึกแล้วนะครับยังไม่คึกนะครับ
น้อยกว่ากันหลาย
หน่อยกับเขาบักแห้ง ป้านลูกเขาเลย
สร้างพร้อมๆกันดู ให้งานสร้างเห็น
อันนี้ให้อาบน้ำด้วยกันนะครับนี่
พร้อมๆกัน ต้องได้งานสร้างเห็นคือ งานสร้างไม่ใหญ่ปานใดดอก
ถอยถอยถอย
กินอยู่นี่นี่
ไปกินไม่ดอก
มากินนำกัน
หอไปกินที่เขาคุณ บ่หายาเขาอีก
เอา ไปตัว ถูก
กินไปด้วย ถูกันไปด้วยนะครับ
หอบผ้าอยู่ มันเป็นกระลำใจมันคือสิมุนหมดโตนี่
มุนเท่เลยวะ
ยินเยอะๆมาเบิ่งน้องเล่นทางที
จะล้วงปากกันแล้วได้นั่น
ไปที่ได้ใบหัวเลยบ่
<laughs>
ฮะ หันใบขนายก็เลยเนาะ
ใกล้แล้ว
ฮะ
เดี๋ยววันหลังก็น่าจะ ใบ จับหัวเขาได้แล้วนะครับนี่
เออเดี๋ยวเขาได้เนาะ
มือเล็กเล่นนี้ลูกอ่ะ
ตอนนี้ก็เข้ากันได้ดีนะครับ อันนี้ก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับรอ ตัวน้อง
ทำเขาไว้ใจ
นำโชคคึกอย่างเดียวนะครับตอนนี้
กล้าเนาะ ถูกันดีว่าอย่างนี้
ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องส่งเสด็จนะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ถอยไปจอยถอยไป
คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม